สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราก็ยังเรียนรู้กันในหน่วยต้นไม้ที่รักนะคะ ในวันนี้ครูนุชจะพาเด็กๆไปเรียนรู้กันในเรื่องการปลูกต้นไม้และการดูแลต้นไม้นั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ครูนุชมีคลิปการ์ตูนนะคะ มาให้เด็กๆได้รับชมกันด้วยนะคะ การ์ตูนเรื่องมาปลูกต้นไม้กันเถอะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปดูการ์ตูนกันเลยค่ะ การ์ตูนเรื่องมาปลูกต้นไม้กันเถอะ
นี่เธอ เช้านี้อากาศสดชื่นจัง โอ้ ต้นไม้นั้นออกผลออกลูกเต็มไปหมดเลย ฉันอยากลองปลูกมั่งจัง แต่ฉันปลูกไม่เป็น <laughs> เดี๋ยวฉันจะพาเธอไปเรียนรู้เรื่องต้นไม้ในโรงเรียน เพราะที่โรงเรียนมีการจัดบอร์ดเกี่ยวกับเรื่องการเจริญเติบโตของต้นไม้ และมีที่ให้เราไว้ปลูกต้นไม้ด้วยนะ เดี๋ยวฉันจะพาเธอไปเรียนรู้เรื่องต้นไม้ในโรงเรียน เพราะที่โรงเรียนมีการจัดบอร์ดเกี่ยวกับเรื่องการเจริญเติบโตของต้นไม้ และมีที่ให้เราไว้ปลูกต้นไม้ด้วยนะ ว้าว ดีเลย ฉันจะได้เอาไปเป็นความรู้ ว้าว เธอ สองข้างทางนี้มีต้นไม้เยอะไปหมดเลย ดีจังเลยนะ นี่ใช่ไหมที่เป็นการเจริญเติบโตของต้นไม้ ใช่ใช่ใช่ดูแล้วทำง่าย แต่รอเวลากว่าจะโตเป็นต้นใหญ่ ๆ เราต้องดูแลอย่างดี โดยเริ่มจากเมล็ดจนเติบโตเป็นผลออกลูกอย่างนี้ ที่เธอเห็นไง ฉันจะสอนเธอปลูกต้นไม้ เธอไปเอาจอบมานะ เอามาขุดดิน แล้วก็ใส่เมล็ดพันธุ์ที่เราอยากจะปลูก ใส่ปุ๋ย และเอาดินกลบ รดน้ำ ทำอย่างนี้ก็เสร็จแล้ว หมั่นดูแลรดน้ำพรวนดินทุกวัน ได้เลย แล้วเรามารอดูกันนะ ว่ามันจะโตขนาดไหน <laughs> หลังจากปลูกต้นไม้เสร็จ ช่วงเวลาก็ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ หนึ่งเดือน หนึ่งปี จนมาถึงสิบปี ต้นไม้ได้เติบโตขึ้นมา เพราะการดูแลเป็นอย่างดี จนออกดอกออกผล ก้านและกล้วย ได้มาดูต้นไม้ที่ตนเองได้ปลูก ทั้งสองมีความสุขมาก และได้ไปสอนลูกหลานเกี่ยวกับเรื่องของต้นไม้ สอนต่อๆกันมา จนแถวนั้นมีแต่ต้นไม้ อากาศก็สดชื่นและแจ่มใส
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ การ์ตูนสนุกไหมเอ่ย จากการ์ตูนเรื่องมาปลูกต้นไม้กันเถอะ ก้านและแก้วมีวิธีการปลูกต้นไม้อย่างไรคะ เด็กๆจำได้ไหมเอ่ย มีวิธีการปลูกต้นไม้อย่างไรคะ ช่วยตอบครูนุชหน่อยค่ะ ใช่แล้วค่ะ ก้านและแก้วมีวิธีการปลูกต้นไม้นั่นก็คือ อย่างแรกเราจะต้องเตรียมจอบไว้สำหรับขุดดินนะคะ แล้วใส่เมล็ดพันธุ์ที่เราจะปลูก ใส่ปุ๋ย แล้วเอาดินกลบ หลังจากนั้นเราก็จะรดน้ำต้นไม้ค่ะเด็กๆ เมื่อต้นไม้เจริญเติบโต เด็กๆจะต้องดูแลรดน้ำนะคะ พรวนดินทุกวัน ต้นไม้ของก้านและแก้วก็จะเจริญเติบโตแข็งแรงนั่นเองค่ะ ต่อไปเราไปเรียนรู้กันในเรื่องการปลูกต้นไม้และการดูแลต้นไม้กันนะคะ อย่างแรกเราต้องมาเรียนรู้กันในเรื่องการปลูกต้นไม้กันก่อนนะคะ การปลูกต้นไม้จะมีขั้นตอนในการปลูก เมื่อต้นไม้เจริญเติบโต ต้นไม้ก็จะให้ความร่มรื่น เป็นแหล่งพักอาศัยของสัตว์ อีกทั้งถ้ารากยังแข็งแรง ก็จะสามารถยึดดินไม่ให้พังทลายได้ด้วยค่ะ ครูนุชจึงอยากจะชวนเด็กๆมาปลูกต้นไม้กันนะคะ ก่อนที่เราจะไปปลูกต้นไม้ เราจะต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรบ้าง และต่อไปจะมีขั้นตอนการปลูกต้นไม้อย่างไร ถ้าเด็กๆอยากรู้แล้ว เราไปเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
อุปกรณ์เพาะปลูก ช้อนปลูก ใช้สำหรับขุดดิน ขุดหลุมปลูก หรือขุดย้ายต้นกล้าค่ะ ส้อมพรวนใช้สำหรับพรวนดินรอบๆต้นพืช เพื่อทำให้ต้นร่วนซุยนั่นเองค่ะ บัวรดน้ำใช้สำหรับรดน้ำพืช น้ำที่ออกจากบัวจะกระจายเป็นฝอยเพื่อให้พืชรับน้ำอย่างทั่วถึงค่ะ กระถาง ควรเลือกกระถางให้มีความเหมาะสมกับต้นไม้ที่จะปลูกนะคะ จอบใช้สำหรับขุดดินแข็งๆนั่นเองค่ะ เสียมใช้สำหรับขุดดินในพื้นที่แคบๆนะคะ ต่อไปเราไปดูขั้นตอนการปลูกต้นไม้กันนะคะ เริ่มจากการตักดินใส่กระถางจนเกือบเต็ม ควรใช้ดินที่มีความร่วนซุย จะระบายน้ำและอากาศได้ดีนะคะ จากนั้นโรยเมล็ดลงในกระถางแล้วกลบดินบางๆนะคะ รดน้ำให้ชุ่มแต่อย่าให้ดินแฉะจนเกินไปนะคะ จะทำให้ต้นไม้ตายได้นะคะ ควรรดน้ำเช้าเย็นอย่างสม่ำเสมอค่ะ เมื่อต้นไม้มีอายุ สองถึงสาม สัปดาห์ ให้ใส่ปุ๋ย เพื่อเพิ่มแร่ธาตุในดิน ทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้นค่ะ จากนั้นพรวนดินรอบๆต้นไม้ เพื่อให้ต้นไม้เจริญเติบโตออกผลนั่นเองค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ การปลูกต้นไม้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เมื่อเราได้เรียนรู้การปลูกต้นไม้แล้ว ต่อไปเราจะต้องเรียนรู้กัน ในเรื่องการดูแลต้นไม้ด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
การดูแลต้นไม้ หนึ่ง รดน้ำต้นไม้ จะต้องหมั่นดูแลรักษาต้นไม้ของเราโดยการรดน้ำอย่างสม่ำเสมอนะคะ ถ้าต้นไม้ต้นเล็กๆควรใช้บัวรดน้ำ แต่ถ้าต้นไม้ของเราเป็นต้นไม้ต้นใหญ่ เด็กๆสามารถใช้สายยางรดน้ำต้นไม้ได้เลยค่ะ สอง พรวนดินและใส่ปุ๋ย เมื่อเรารดน้ำต้นไม้อย่างสม่ำเสมอแล้ว เราควรหมั่นพรวนดินและใส่ปุ๋ยให้ต้นไม้ด้วยนะคะ เพราะการพรวนดินจะทำให้ดินร่วนซุย ถ่ายเทอากาศได้ดี และควรใส่ปุ๋ยเพื่อบำรุงดินด้วยค่ะ เพราะรากต้นไม้จะชอนไชดูดสารอาหารจากน้ำและดิน อุปกรณ์ที่ใช้ในการพรวนดินนะคะ ได้แก่ ช้อนปลูก ส้อมพรวน จอบ และเสียมค่ะ สาม กำจัดวัชพืช คอยกำจัดวัชพืชหรือหญ้าที่รุงรัง เพราะจะมาแย่งสารอาหารจากดินของต้นไม้ที่เราปลูกนั่นเองค่ะ สี่ กำจัดศัตรูพืช เด็กๆต้องคอยหมั่นดูแลแมลงที่จะมากัดกินหรือทำลายต้นไม้ของเราด้วยนะคะ อย่างเช่น หนอนผีเสื้อ ตั๊กแตน หรือสัตว์อื่นๆเหล่านั้นจะคอยกัดกินต้นไม้ของเราอาจจะทำให้ต้นไม้ตายได้เลยนะคะ ห้า ตัดแต่งกิ่งไม้ ถ้าต้นไม้ของเรามีกิ่งเยอะจนเกินไป เราต้องคอยตัดแต่งกิ่งต้นไม้ของเราให้สวยงามอยู่เสมอนะคะ หก ไม่ทำลายต้นไม้ เมื่อต้นไม้ของเราโตขึ้น ไม่ควรทำลาย ตัดเด็ดต้นไม้มาเล่นนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สำหรับวันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้กันในเรื่องการปลูกต้นไม้และการดูแลต้นไม้นะคะ ซึ่งเด็กๆสามารถนำความรู้ในวันนี้ไปช่วยคุณพ่อคุณแม่ปลูกต้นไม้ ปลูกได้ทั้งพืชผักสวนครัว หรือต้นไม้ที่เด็กๆชอบนะคะ และที่สำคัญเด็กๆก็ได้รู้จักการดูแลต้นไม้ให้เจริญเติบโตแข็งแรง เพื่อที่จะให้ต้นไม้อยู่กับเราได้นานๆนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูนุชก็ขอฝากให้เด็กๆถ่ายรูปกับต้นไม้ที่บ้าน หรือต้นไม้ที่เด็กๆได้ปลูกไว้ในกระถางนะคะ เมื่อเด็กๆถ่ายรูปเสร็จแล้วส่งในไลน์กลุ่มได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ครูนุชก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ